สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้ผมมีภาพยนตร์ระทึกขวัญสุดโหดเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของประเทศสารขันประเทศหนึ่ง ที่ถูกปกครองด้วยระบอบเผด็จการ และบังคับให้ทุกคนทำงานหาเงินให้กับรัฐบาล โดยปลูกฝังให้พวกเขาทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ และส่งออกนมให้กับรัฐบาลเพื่อเปลี่ยนมันให้กลายเป็นชีสที่มีค่า เศรษฐกิจของทั้งประเทศถูกผลักดันด้วยชีสจนกระทั่งในวันหนึ่งทางรัฐบาลได้ข่าวว่า มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งจากบ้านนอกสามารถผลิตชีสได้ดีกว่ารัฐบาล รัฐบาลจะได้ส่งกองทัพมาจัดการกับครอบครัวของเขา เด็กหนุ่มคนนั้นถูกฆ่าตายอย่างน่าเวทนา ส่วนคนที่เกี่ยวข้องกับเขาก็ถูกจับขังลืมอยู่ภายในคุก และต่อจากนี้คือเรื่องราวการต่อสู้ระหว่างประชาชน ที่ต้องการจะแก้แค้นกับรัฐบาลที่ทำกับครอบครัวของเขาสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะมีชื่อเรื่องว่า Mad Heidi โดยที่ตัวหนังจะเปิดฉากมาที่ภาพการประท้วงของประชาชน ที่ต้องการจะต่อต้านรัฐบาลเผด็จการของพวกเขา หลังจากที่รัฐบาลออกกฎหมายว่า ห้ามทุกคนซื้อขายและผลิตชีสด้วยตัวเองในครัวเรือน และชีสทุกชิ้นจะต้องซื้อจากรัฐบาลเท่านั้น ซึ่งนั่นก็สร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนเป็นจำนวนมาก จนถึงขั้นพวกเขารวมตัวกันประท้วงรัฐบาล รัฐบาลจะได้ออกคำสั่งจัดการประชาชนขั้นเด็ดขาด ด้วยการสั่งให้ทหารกราดยิงประชาชนจนล้มตายเป็นเบือ ในฟาร์มแพะแห่งหนึ่งไฮดี้หลานสาวเจ้าของฟาร์มกำลังนอนกอดอยู่กับปีเตอร์ คนเลี้ยงแพะที่ได้รับฉายาว่าโกดปีเตอร์ เพราะในอีกหน้าฉากนั้นเขาคือพ่อค้าชีสที่ทุกคนรู้จักกันดี ทั้งคู่เป็นคู่รักกันและมีล็อกเก็ตใส่รูปทั้งสองคนเอาไว้ด้านใน โพฮีเจ้าของฟาร์มที่เป็นปู่ของไฮดี้ตะโกนเรียกหลานสาวของเขา เขาเตือนหลานสาวว่าจะพยายามไปยุ่งเกี่ยวกับปีเตอร์ เพราะในสิ่งที่ปีเตอร์ทำเป็นเรื่องที่ขัดต่อรัฐบาล แต่ทว่าไฮดี้ก็บอกปู่ว่าเธอรักเขา ปู่จึงทำได้แค่เพียงมองดูเธอห่างๆ ในขณะที่ปีเตอร์เดินเข้ามาในโรงนา ได้มีแก๊งค้าชีสสองคนมาขอซื้อชีสสูตรพิเศษจากเขา ปีเตอร์การันตีว่าชีสของเขาจะต้องอร่อยกว่ารัฐบาลอย่างแน่นอน เป็นชีสคุณภาพที่หาซื้อได้แค่ที่เดียวในโลก ทางด้านของรัฐบาลก็กำลังอยู่ในช่วงประชาสัมพันธ์ชีสตัวใหม่ ที่พวกเขาตั้งชื่อมันว่าอัลต้าชีส โดยที่สรรพคุณของมันนั้นก็คือชีสที่ไม่มีแลคโตสแบบร้อยเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆก็คือมันคือชีสที่คนแพ้ชีสสามารถกินมันเข้าไปได้ รัฐบาลนั้นการันตีว่าด้วยชีสตัวนี้ จะทำให้ประเทศของเราติดในประเทศมหาอำนาจของโลก ประธานาธิบดีไมลี่ที่กุมอำนาจของประเทศเอาไว้ เขาได้บอกกับทุกคนว่าถึงแม้ว่าฝรั่งเศสจะมีชีสที่มีคุณภาพสูงมาก แต่ก็ยังห่างชั้นกับอัลต้าชีสที่เขาคิดค้นขึ้นมา ภายในห้องปฏิบัติการของทหาร แม่ทัพคานอได้รับแจ้งเกี่ยวกับคนลักลอบขายชีส ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายร้ายแรงของประเทศนี้ โดยสายได้รายงานว่าคนขายมีชื่อว่าปีเตอร์ เขามีฟาร์มเล็กๆและอาศัยอยู่ที่เทือกเขาแอลป์ โดยโทษทัณฑ์สำหรับคนที่ลักลอบขายชีสนั่นก็คือโทษตายสถานเดียว จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ปีเตอร์กับไฮดี้ที่กำลังสวีทกัน ปีเตอร์นั้นไม่รู้ตัวเลยว่าสุดยอดชีสของเขากำลังสร้างความเดือดร้อนมาให้ ในขณะที่เขาขอตัวแยกไปจากไฮดี้เขาก็ถูกกลุ่มทหารมาล้อมจับตัวเขาเอาไว้นายพลคานอได้ตะโกนบอกให้ผู้ชาวบ้านรับรู้ความจริงว่าปีเตอร์นั้นแอบลักลอบผลิตชีสขายเองซึ่งถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายร้ายแรงประชาชนทุกคนไม่ได้รับอนุญาตให้ผลิตสินค้าขายแข่งกับรัฐบาลไฮดี้ที่ได้ยินเสียงนายพลคานอจึงได้เดินตามมาดูก่อนที่เธอจะได้เห็นภาพคนรักถูกระเบิดหัวจนเละนายพลคานอที่สั่งให้พลทหารรวบตัวไฮดี้เอาไว้แต่ทว่าไฮดี้ก็ตัดสินใจขี่รถกลับบ้านทันทีทางด้านของปู่โฮฮีที่ได้เห็นไฮดี้ถูกทหารไล่ตามมาเขาจึงได้พยายามใช้ตัวเองป้องกันหลานสาวเอาไว้แต่ท้ายที่สุดแล้วปู่โฮฮีก็ถูกระเบิดตายอยู่ในกองเพลิงซึ่งนั่นก็ทำให้ไฮดี้เสียใจมากที่เธอสูญเสียคนรักไปถึงสองคนในเวลาเดียวกันสุดท้ายไฮดี้ก็ถูกทหารรวบตัวได้และถูกส่งตัวไปที่เรือนจำพร้อมกับหญิงสาวอีกคนที่มีชื่อว่าคาร่าผู้การลอตไวเลอร์ได้รับหน้าที่ดูแลคุกแห่งนี้ซึ่งมันเป็นคุกที่ใช้สำหรับขังคนที่ต่อต้านรัฐบาลนายพลลอตไวเลอร์ได้บอกกับไฮดี้ว่าตอนนี้ชีวิตของเธอเป็นทรัพย์สินของที่นี่แล้วเรือนจำกักขังนักโทษหญิงที่มีชื่อเรียกว่าอัลเพนบิกในเวลาต่อมาไฮดี้ได้มาเผชิญหน้ากับหมอเกเบิลคุณหมอที่คอยดูแลคุกแห่งนี้เพื่อให้เขาตรวจร่างกายไฮดี้กับคาร่าที่ถูกส่งตัวเข้ามาในห้องขังเดียวกันพวกรุ่นพี่ที่ได้เห็นพวกเธอจึงเรียกพวกเธอว่าเนื้อสดในขณะที่ทุกคนเข้านอนกันหมดแล้วไฮดี้ได้เปิดดูล็อกเก็ตและคิดถึงปีเตอร์เธอสัญญากับเขาว่าเธอจะล้างแค้นให้กับเขาให้ได้ในเช้าวันต่อมาผู้การลอตไวเลอร์ได้ทำการเปิดสนามต่อสู้ที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้ในคุกไฮดี้ได้ถูกโยนลงไปให้เข้าไปต่อสู้กับรุ่นพี่ เธอถูกรุ่นพี่ซ้อมจนเจ็บหนักก่อนที่ผู้การลอตไวเลอร์จะเข้ามายุติและบอกว่าประธานาธิบดีไมลี่ต้องการจะพบตัวไฮดี้พวกเขาได้เอากระดาษรูปชีสมาห้อยคอไฮดี้เอาไว้เพื่อเป็นการต้อนรับประธานาธิบดีไมลี่หลังจากที่เสร็จธุระกับเธอแล้วชีวิตประจำวันในคุกของไฮดี้ก็เหมือนกับตกนรกทั้งเป็นซึ่งนั่นก็คือการกินอาหารเหลือต่อจากคนอื่นต้องโดนรุ่นพี่ทรมานทุกคืนหรือไม่ก็โยนเธอเข้าไปในลานต่อสู้ครั้งนี้ภายในห้องกินข้าวไฮดี้ได้พูดกับตัวเองว่าเธอจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วเธออาละวาดใส่รุ่นพี่จนผู้คุมนักโทษที่มีชื่อว่ารัฐต้องเข้ามาช็อตไฟฟ้าเธอหลังจากนั้นก็โยนตัวไฮดี้เข้าไปในห้องขังเดี่ยวล็อกเก็ตของปีเตอร์ที่ถูกผู้การลอตไวเลอร์ยึดเอาไปส่วนสภาพภายในห้องขังเดี่ยวก็เต็มไปด้วยเศษซากของพวกนักโทษที่ตายซึ่งนั่นก็ยังไม่ช็อกเท่ากับว่าจริงๆแล้วผู้การลอตไวเลอร์กับแม่ทัพคานอเป็นคู่รักกันและแอบมากินตับภายในคุกนี้เป็นประจำในระหว่างที่ไฮดี้ถูกขังอยู่ในห้องขังเดี่ยวเธอก็มักจะฝันเห็นปู่โพฮีอยู่เป็นประจำคล้ายกับว่าปู่พยายามจะมาบอกให้เธอลุกขึ้นสู้ไฮดี้จึงได้จัดการกับอาวุธอยู่ภายในมือตลอดเวลา ที่โต๊ะอาหารประธานาธิบดีไมลี่ได้บอกกับทุกคนว่าตอนนี้อัลต้าชีสสมบูรณ์แล้ว มันจะทำให้ประเทศของเรากลายเป็นเจ้าโลกผู้ยิ่งใหญ่ หลังจากทานอาหารเรียบร้อยแล้วแม่ทัพคานอก็ได้โทรไปบอกผู้การลอตไวเลอร์ว่าประธานาธิบดีทานอาหารเสร็จแล้วส่งของเล่นเข้ามาได้เลย ผู้การลอตไวเลอร์จึงได้สั่งผู้คุมฤทธิ์เข้าไปจัดการกับไฮดี้โดยการช็อตไฟฟ้าใส่เธอเพื่อทำให้เธออ่อนแรง หลังจากนั้นผู้การลอตไวเลอร์ก็เข้ามาพยายามเกลี้ยกล่อมไฮดี้บอกให้เธอยอมเป็นของประธานาธิบดีซะแล้วเธอจะสบายไปทั้งชีวิต ผู้การได้ยื่นชีสที่ดีที่สุดให้กับไฮดี้แต่ทว่าไฮดี้ก็ใช้อาวุธที่เธอซ่อนเอาไว้จัดการเชือดคอผู้การจนตาย ไฮดี้ที่สามารถหนีออกไปจากห้องขังได้เธอจึงตามไปช่วยคาร่าที่กำลังมัวเมาอยู่กับการกินชีสสุดอร่อย หลังจากที่ผู้การลอตไวเลอร์ขาดการติดต่อไปนาน แม่ทัพคานอก็ได้เดินมาเช็คดูว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น และได้พบกับภาพของคนรักที่ถูกฆ่าตายอย่างน่าอนาถพร้อมกับข้อความเลือดที่ถูกเขียนเอาไว้ว่า ความตายกำลังจะมาเยือนประเทศนี้ แม่ทัพคานอจะได้ออกคำสั่งให้ทหารไล่ตามไฮดี้ไป จนสามารถไล่ต้อนเธอให้มาจนมุมที่น้ำตกได้ แม่ทัพคานอได้ยื่นข้อเสนอสุดท้ายกับไฮดี้ด้วยการให้เธอยอมไปเป็นเมียของประธานาธิบดีแล้วเธอจะรอดตาย แต่ทว่าไฮดี้ก็บอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นเธอขอตายดีกว่า จากนั้นเธอก็ทิ้งตัวลงน้ำตกไปต่อหน้าต่อตาแม่ทัพคานอ แม่ทัพคานอจึงได้เอาเรื่องนี้มารายงานต่อประธานาธิบดี โดยเขาบอกว่าไฮดี้ตายแล้วเธอฆ่าตัวตาย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไฮดี้นั้นรอดตาย และพยุงตัวเองผ่านป่ามาในสภาพที่อ่อนแรง ไฮดี้ได้เดินต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งเธอได้เจอบ้านหลังหนึ่ง เธอเดินเข้าไปในบ้านและยกน้ำขึ้นมาดื่มก่อนที่จะได้เห็นภาพหลอน มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนกอดอกมองเธอก่อนที่ไฮดี้จะสลบไป ประธานาธิบดีได้มาตรวจอัลต้าชีสที่เขาได้ทำการทดลองเอาไว้ คุณหมอเกเบิลเลยบอกว่าเรากำลังทำการทดลองอยู่พอดี คุณหมอได้ให้หนูทดลองที่เป็นมนุษย์กินชีสเข้าไป ก่อนที่ร่างกายของหนูทดลองจะเกิดการเปลี่ยนแปลง มีตุ่มหนองตะปุ่มตะป่ำขึ้นมาตามตัวของเขา และทำให้เขาเกรี้ยวกราดดุร้ายและทรงพลัง หนูทดลองที่จัดการคว้าคนที่อยู่ใกล้ตัวเข้ามาและฉีกเขาเป็นชิ้นๆ ซึ่งนั่นก็สร้างความพึงพอใจกับประธานาธิบดีเป็นอย่างมาก ในความเป็นจริงแล้วรัฐบาลประเทศสารขันไม่ได้ต้องการจะขายชีสที่ดีที่สุดไปทั่วโลก แต่พวกเขากำลังจะเปลี่ยนมันเป็นอาวุธชีวภาพตั้งหาก หลังจากที่ได้เห็นผลการทดลองแล้ว ประธานาธิบดีจึงได้มีคำสั่งให้ผลิตออกมาให้เร็วที่สุด ทางด้านของไฮดี้ที่สติกลับคืนมา เธอก็ได้เห็นแม่ชีคนหนึ่งที่สภาพเหมือนศพอยู่ตรงหน้าเธอ แม่ชีคนนั้นได้แนะนำตัวเองว่าเธอชื่อว่าเฮเวียเทียน หรือคนจะรู้จักเธอในชื่อว่าผู้พิทักษ์มาตุภูมิ เธอบอกว่าเธอเห็นความแค้นที่สุมอยู่ภายในอกของไฮดี้ และถ้าไฮดี้อยากแก้แค้นเธอจะต้องฝึกฝนตัวเองให้เก่งกว่านี้ ในแต่ละวันที่ผ่านไป ไฮดี้นั้นฝึกฝนศิลปะการต่อสู้และการใช้อาวุธทุกชนิด เธออาศัยการตายของปู่และปีเตอร์เป็นแรงขับเคลื่อนให้เธอต่อสู้ต่อไป เอลเวียเทียนจะเป็นคนบอกเธอเองว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไฮดี้พร้อม เธอก็จะอนุญาตให้ไฮดี้ไปแก้แค้นได้ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ปู่โพฮีที่ยังไม่ตาย เขากำลังพาตัวไอแซคพ่อของปีเตอร์เดินทางไปช่วยหลานสาวเช่นกัน ในตอนนี้ประธานาธิบดีได้แจกจ่ายอัลต้าชีสให้กับคนจำนวนหนึ่ง เพื่อสร้างอาวุธชีวภาพขนาดย่อมขึ้นมา ในขณะที่แม่ทัพคานอกำลังคิดถึงผู้การลอตไวเลอร์ ก็ได้มีทหารเข้ามารายงานว่ามีข้าศึกบุกเข้ามา และได้ฆ่าพวกเราตายไปหลายคนแล้วตอนนี้ แม่ทัพคานอก็เลยถามทหารว่าแล้วพวกมันเป็นใคร ทหารก็เลยบอกว่าเป็นผู้หญิงแค่ตัวคนเดียวแถมเธอยังเขียนข้อความไว้ที่ข้างกำแพงด้วยอีกว่า ความตายมาถึงประเทศนี้แล้ว ซึ่งนั่นก็ทำให้แม่ทัพคานอรู้ทันทีเลยว่า ผู้หญิงที่บุกเข้ามาโจมตีพวกเขาน่าจะเป็นไฮดี้แน่นอน ประกาศจับไฮดี้ได้แพร่กระจายไปทั่วบริเวณพื้นที่ของทหาร แต่ทว่าไฮดี้ก็ไม่ได้หวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย เธอไม่ได้มาที่นี่เพื่อซ่อนตัวแต่เธอมาล่าพวกมันตั้งหาก ในขณะที่ไฮดี้ฆ่าฟันพวกทหารอยู่สักพัก หุ่นยนต์รบทหารที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่ที่มีชื่อว่าเนเจอร์ไรเซอร์ได้ถูกส่งตัวเข้ามาให้เข้ามาต่อกรกับไฮดี้ ในท้ายที่สุดไฮดี้ก็เป็นฝ่ายพลาดท่าและถูกมันจับได้ วันนี้วันเดียวกันซึ่งตรงกับวันชาติ ประธานาธิบดีไมลี่ได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ของเขา ไฮดี้ได้มีโอกาสพบกับคาร่าอีกครั้งและพยายามเรียกเธอแต่เธอก็ไม่ได้ยิน ก่อนที่ไฮดี้จะถูกส่งตัวให้กับนักโทษรุ่นพี่ซ้อมทำร้ายเธอ ไฮดี้พยายามจะไม่ตอบโต้และเพ่งเป้าไปที่ประธานาธิบดี เธอสามารถจัดการพวกรุ่นพี่ได้สำเร็จ และตะโกนปลดแอกให้กับประชาชนทุกคนที่มาดูการปราศรัยของประธานาธิบดี แต่ก็ดูเหมือนว่าทุกคนจะไม่สนใจในสิ่งที่เธอพูด ไฮดี้จึงได้เข้ามาตั้งใจจะจัดการกับประธานาธิบดีด้วยตัวเอง แต่ทว่าเธอก็ถูกขวางเอาไว้ด้วยหุ่นทหารเนเจอร์ไรเซอร์ ในครั้งนี้ไฮดี้ไม่เพลี่ยงพล้ำอีกแล้ว เธอจัดการปาดคอมันจนเลือดพุ่งกระฉูดออกมา แต่ทว่ามันก็ยังไม่ยอมตาย มันได้ใช้อาวุธทุ่มเข้าใส่ไฮดี้ แต่ไฮดี้ก็หลบได้และพุ่งเข้าไปตัดคอของมันสำเร็จ เธอชูหัวกระทิงของมันขึ้นมาราวกับว่าเป็นผู้ชนะแล้ว แต่ในขณะที่ไฮดี้กำลังดีใจ เธอก็ถูกซุ่มยิงโดยแม่ทัพคานอ เขาประกาศให้ทุกคนทราบว่าไฮดี้เป็นกบฏของประเทศที่ต้องกำจัดให้ได้ แต่ทว่าปู่ของไฮดี้ก็เข้ามาช่วยเธอเอาไว้ แล้วจัดการลั่นไกใส่ขาของแม่ทัพคานอ ในตอนนี้ทุกคนได้เข้ามาร่วมรบกับรัฐบาล โดยมีไฮดี้เป็นผู้นำและเธอตั้งใจจะแก้แค้นให้กับปีเตอร์ ไฮดี้ที่จัดการปักธงลงไปกลางอกของแม่ทัพคานอ จนกระทั่งเขาขาดใจตาย ก่อนที่คาร่าจะเข้ามาบอกเธอว่า การจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้จะต้องกำจัดประธานาธิบดีไมลี่ ทางด้านของประธานาธิบดีไมลี่ก็ได้หนีเข้ามาซ่อนตัวในห้องทดลอง ด็อกเตอร์เกเบลได้จัดการแจกจ่ายอัลต้าชีสให้กับพวกรัฐมนตรี ซึ่งพวกเขาก็พากันกินเข้าไปโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่า มันคืออาวุธชีวภาพที่เปลี่ยนให้คนกลายพันธุ์ เมื่อไฮดี้ไล่ตามมาถึงห้องทดลอง เธอก็ต้องมาเผชิญหน้ากับคนกลายพันธุ์พวกนั้น แต่ทว่าปู่ของไฮดี้ก็ตามมาช่วยเหลือเธอเอาไว้ได้ทัน และปู่ก็อาสาจะจัดการกับพวกคนกลายพันธุ์ให้ ประธานาธิบดีได้หนีไฮดี้จนตกลงมาด้านล่าง ก่อนที่ผู้ช่วยของไอแซคจะเปิดวาล์วแล้วฉีดชีสทดลองเข้าไปในร่างกายของประธานาธิบดีจนร่างระเบิดไฮดี้สามารถกำจัดประธานาธิบดีได้สำเร็จแล้ว เธอจึงได้ตัดสินใจย้อนกลับไปช่วยเหลือปู่โพฮี แต่ปู่ก็ถูกพวกคนกลายพันธุ์เล่นงานจนเกือบตาย ปู่โพฮีที่บอกลาหลานสาวสุดที่รักเป็นครั้งสุดท้าย แล้วบอกให้ไฮดี้รีบพาทุกคนออกไปจากที่นี่ เมื่อไม่มีคนหลงเหลืออยู่แล้ว ปู่จึงได้ระเบิดตัวเองไปพร้อมกับพวกกลายพันธุ์ อีกทั้งจะเป็นการทำลายห้องทดลองชีสสุดบัดซบนี้อีกด้วย ไฮดี้ที่เดินมานั่งลงข้างไอแซค ก่อนที่ไอแซคจะบอกเธอว่าเก็บล็อกเก็ตเอาไว้นั่นเป็นของสำคัญ ปีเตอร์รักมันมากเหมือนที่รักเธอ จากนั้นไฮดี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากไป เพื่อตามล่าคนคนหนึ่งที่รอดตายจากเหตุการณ์นั้นมาได้ ในตอนนี้ไฮดี้ที่ขี่รถมาดักหน้ารถของหมอเกเบิลที่ได้แอบบรรทุกชีสทดลองมาเต็มคัน ซึ่งไม่ต้องบอกก็รู้ว่าหมอเกเบิลจะเจอกับอะไรบ้าง ก็เป็นอันจบภาพยนตร์ด้วยดีครับ เป็นหนังเกรดบีสุดคัดสุดฮาสุดเลือดสาด ที่ดูตอนแรกเหมือนจะเพี้ยนๆไม่มีอะไร แต่ถ้าว่าความเป็นจริงแล้วตัวหนังกลับแฝงประเด็นเอาไว้มากมาย อีกทั้งยังเสียดสีระบบการเมืองการปกครองของประเทศสารขันอีกด้วย ปากก็บอกว่าตัวเองเป็นประเทศประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งที่ถูกต้อง แต่ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะออกกฎหมายเข้าข้างตัวเองอยู่เสมอ มีการบีบบังคับให้ประชาชนจำยอมในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้เลือก ขูดรีดภาษีจากประชาชนเพื่อทำการทดลองหรือซื้อของโง่ๆ โดยที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลสะท้อนมาให้เห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้ ถือว่าเป็นหนังคัดอีกเรื่องที่คุณไม่ควรมองข้าม ดูสนุกเลือดสาดและได้คิดอะไรต่อจริงๆครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปภาพยนตร์เรื่อง Mad Heidi ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายครับ